เอาละค่ะ ประเด็นต่อมานะคะ ที่หวานจะนำมาเล่าในคืนนี้ก็คือประเด็นที่ว่าซ่งอินจางเนี่ยแย่งกู้เฉียนฝานนะคะ ว่าที่พี่เขยของตัวเองไปจากเจ้าผ่านเอ๋ออ่ะวงเล็บหรือเปล่า ประเด็นนี้นะคะ มีหลายๆคนกำลังกังวลใช่ไหมว่ามันจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ก่อนจะไปถึงคำตอบนะคะ หวานขออัปเดตเรื่องราวนะตอนนี้นิดหนึ่งก็คือหวานดูมาถึงตอนที่ สิบแปด แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวพอไลฟ์จบก็จะไปดูตอนที่ สิบเก้า กับ ยี่สิบ ค่ะ ไอ้ละครโทรทัศน์เรื่องนี้นะคะ สามบุปผาลิขิตฝันเนี่ยก็พวกเรารู้แล้วล่ะว่าใครแสดงนะคะ <laughs> เพราะว่าทุกแพลตฟอร์ม feed ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ Facebook เอ่ย YouTube เอ่ยทุกอย่างนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ฉากที่เออที่ค่อนข้างแบบชอบชอบมากๆเลยนะตอนนี้นอกจากจะเป็นฉากที่กู้เฉียนฝานพระเอกของพวกเราขอนางเอกนะคะ ว่ามาเป็นภรรยาเขาเถอะนะคะ คือขอแต่งงานคือเขาจะแต่งงานกับนางเอกคนเดียวนะคะ โอ้แต่ละปลื้มใจค่ะปลื้มใจ ก็เป็นฉากที่นางเอกไปพบกับไอ้เกานะคะ ท่านเกาอ่ะ ท่านเกานะคะ แล้วทีนี้ก็คือได้เล่าให้ฟังทุกอย่างเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นอดีตคู่มั่นของโอหยาง เออ มีความแบบว่า มีความมั่นมากเลยอ่ะ ชอบความมั่นของนางเอกนะคะ แล้วก็บอกไปด้วยว่าตอนนี้พี่เลี้ยงหรือว่าแม่นมของตระกูลเกาอ่ะ ของของแม่นาง เอ่อ นั่นแหละของตระกูลเก่านะคะ มารังแกนางอะไรแบบนี้ค่ะ เออ ซึ่งก็เป็นอะไรที่เป็นแบบบทละครที่ดีอะชอบอย่างนี้มากเลยนะคะ แล้วทัศนคติของท่านเกาพวกเราเห็นไหมคะ ทัศนคติของท่านเกาที่มองเจ้าผ่านเอ๋ออะเขามีสายตามองที่แปลกๆถูกไหมตอนแรกกล้องแพนนะคะ กล้องแพนตั้งแต่คือท่านเกาอะมองศีรษะตั้งแต่หน้าของเจ้าผ่านเอ๋อลงมาถึงเอว โอ้โห ถ้าแพนกล้องต่ออีกนิดนะคะ จากศีรษะลงไปถึงปลายเท้านี่เราคงจะมองท่านไปอีกอย่างหนึ่งถูกไหมคะ แต่นี่นะคะ <laughs> แต่นี่คือกล้องอะแพนแค่จากหน้าของนางเอกลงมาที่เอวของนางเอกเท่านั้นก็เลย แล้วมือของท่านเกาก็มักจะสั่นบ่อยๆด้วยแล้วหน้าก็จะมีความแปลกๆใช่ไหมคะ เออ พวกเราก็ต้องเห็นแล้วว่า เออ ทำไมมันมีความผิดปกติในท่าทางของของใต้เท้าเก่าเนี่ย ท่านแม่ทัพเก่าที่มองมาอย่างนางเอกเจ้าพันเอ๋อนะคะ เอ๊ะ หรือว่าคนนี้จะเป็นจะเป็นพ่อของเจ้าพันเอ๋อหรือเปล่า เออ อย่างใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆ <laughs> อย่าง อย่าง อย่างไม่น่าจะใช่คนนี้นะคะ คือเจ้าพันเอ๋อจะยังไม่ใช่ลูกสาวของ ของท่านเก่านี้แหละค่ะ แต่อย่างไรก็ตามพวกเราจะเห็นว่าท่านเกาจะรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้ตั้งท่ารังเกียจอะไรนางเอกของพวกเรานะคะ ซึ่งพล็อตเรื่องตรงนี้น่าสนใจ เดี๋ยวเราต้องไปดูต่อว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทีนี้ค่ะ พอเมื่อเทียบกับเจ้าผ่านเอ๋อแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่มีเรื่องราวมากมายในชีวิตเลย ก็คือซ่งอินจางนั่นเอง ก็คือเนื่องจากเรารู้แล้วว่าเธอถูกโจเซอร์เนี่ยทรมานมาอย่างไรนะคะ หลอกไปแต่งงานแล้วก็ทุบตีเอาเงินเอาทอง โอ้โห ทำให้เธอก็เจ็บปวดมีแผลในจิตใจนั่นแหละ จากนั้นนะคะ เธอได้รับความปกป้องจากผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งก็คือกู้เฉียนฝานที่ตอนนั้นโจเซอร์จะเอาโซ่มาทุบเธอใช่ไหมคะ โซ่ที่พันมือของโจเซอร์อยู่แล้วจะเอามาทุบไอ้ อินจางเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ากู้เฉียนฝานเข้าไปช่วยนะคะ แต่ว่าสายตาที่เธอมองกู้เฉียนฝานก็คือโอ้โหรักจังเลย มีความรู้สึกว่าโอ้ยผู้ชายคนนี้มาดูแลเธอได้อะไรแบบนี้อยากได้เอาง่ายๆอยากได้นะคะ <laughs> มองทีไม่ใช่มองระดับแบบแอบมองนะ เธอมองจนคอแบบเหลียวหลังเลยนะคะสำหรับซ่งอินจางค่ะ เห็นได้ถึงความอยากได้จริงๆนะ <laughs> โอ้ยกนิ้วให้ค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายนะคะ ที่ผู้ชายที่มาพัวพันกับนางเนี่ยก็เป็นเซินหลู่จัวเซินหลู่จัวคุณชายเซินที่เป็นแบบว่านักโครงกรนะคะ เป็นครูแต่งเพลงเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาตกหลุมรักนะคะ ตกหลุมรักซ่งอินจางตั้งแต่ได้ยินเสียงผีผาของเธอแล้วนะคะ แล้วเราจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้ยกยอปอปั้นอินจางทุกอย่างเลยอะเออเรียกว่ามีความเจ้าชู้แหละพวกเราเห็นเนาะทีนี้พอเราดูจากเรื่องราวที่เป็นพล็อตในละครนะคะพล็อตที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยเราเราจะเห็นว่าเขาเข้ามาพยายามล้อเลียนซ่งอินจาง แล้วก็พยายามเข้ามาใกล้ชิดนั่นแหละค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเห็นว่า พยายามที่จะเข้ามาอยู่สองต่อสองอยู่เป็นการส่วนตัวกับซ่งอินจางเนาะเท่าที่หวานดูหวานสังเกตว่าเขาเป็นอย่างนั้นนะคะ จากนั้นเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นแล้วนะคะก็จะมีเรื่องราวเอ่อ ยังไงนะที่แบบว่ากว่าที่จางมันจะมีคนหนึ่งนะคะ คนที่ชื่อจางอ่ะจางห้าวจางห้าวนะคะกล่าวว่าตอนที่เขาได้คุยกับเจ้าพันเอ๋อเพื่อนๆจำหน้าจางห้าวได้ไหมเออหวานก็ลืมโพสต์ไว้ก่อนนะคะหวานน่าจะโพสต์จางห้าวเอาไว้ก่อนค่ะทีเนี้ยคนที่ชื่อจางห้าวเนี่ยเขาได้มาคุยคุยกับเจ้าพันเอ๋อไว้แล้วว่าเออต้องระวังหน่อยนะก็คือต้องป้องกันคนที่ชื่อซ่งอินจางเออคือป้องกันซ่งอินจางเอาไว้เดี๋ยวจะถูกเออคุณชายเซินน่ะเซินรู่จัวเนี่ยเออมาหลอกไปได้นะคะคือมีคนมามา มาเตือนนางเอกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าว่าเซินรู่จัวเนี่ยอาจจะแบบเป็นคนที่ไม่ดีนะต้องให้ระวังให้ระวังน้องสาวตัวเองเอาไว้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคือในไลฟ์ไลฟ์ของนักแสดงนะคะคุณหลินอิ่นที่รับบทเป็นซ่งอินจางเนี่ยเขาเธอให้สัมภาษณ์ไว้นะคะเธอบอกว่า จุดจบของซ่งอินจางเนี่ยก็คือในละครนะคะคือจะไม่ได้กันจะไม่ได้อยู่ด้วยกันกับคุณชายเซินรู่จัวซึ่งอันที่จริงแล้วประเด็นนี้เข้าใจได้ไม่ยากนะคะเพราะว่าความแตกต่างทางชนชั้นนั่นเองก็เซินรู่จัวก็เป็นลูกชายของตระกูลขุนนางนั่นแหละซึ่งมันก็ไม่ตรงกับลักษณะของของซ่งอินจางอยู่แล้วนะคะเธอมาจากหอคณิกาค่ะในตัวตนแบบนั้นก็คือเปิดเผยตัวไม่ได้หรอกถ้าจะรับมาเป็นฮูหยินฮูหยินใหญ่อะไรแบบนี้ก็โอ้โหยากมากเลยค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะซ่งอินจางก็จะหลงไปหลงไปกับเซินหรูจัวช่วงหนึ่งค่ะแต่ก็สุดท้ายแล้วนะคะคนที่เธอรักจริงๆแล้วก็อยู่ในสายตาของของซ่งอินจางจริงๆก็คือกู่เชียนฝานค่ะคืออันนี้ก็คือคุณหลินอิ่นได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะคะทีนี้ค่ะ แล้วมีคำถามต่อว่าเธออ่ะจะจะชิงไหมจะเอากู่เชียนฝานมาจากเจ้าผ่านเอ๋อไหมคำตอบก็คือไม่นะคะกู่เชียนฝานถึงจะช่วยเธอไว้แต่ว่าเจ้าผ่านเอ๋อเนี่ยเป็นพี่สาวที่เธอรักนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเธอก็คือได้แต่รู้ว่าในใจเธอจริงๆแล้วเธอรักกู้เชียนฝานแต่เธอก็ไม่ได้ช่วงชิงมานะคะอู้ได้ยินคำนี้แล้วก็มีความชื่นชมดีใจเป็นอย่างยิ่งค่ะถ้าจบแบบนี้นะคะคือดีใจแล้วก็เชื่อนะเชื่อในคำสัมภาษณ์ของคุณของคุณหลิวอิ่นนะคะนักแสดงที่รับบทเป็นซ่งอินจางนั่นเองค่ะทีนี้ความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ของซ่งอินจางกับเจ้าผ่านเอ๋อเนี่ยก็คือทุกคนน่ะรวมทั้งพวกเราด้วยที่ดูก็ไม่อยากให้ทั้งคู่ต้องแตกหักกันแน่นอนนะคะเพราะว่าทั้งสองคนมีความเจ็บช้ำน้ำใจที่ที่แบบผ่านจุดนั้นมาด้วยกันได้แล้วก็สามารถที่จะมาตั้งหลักอยู่ในเมืองหลวงได้เพราะฉะนั้นมันดีอยู่แล้วความเป็นพี่น้องก็ไม่อยากจะให้เรื่องราวอะไรที่มันเป็นบทบาทบทบาทซ้ำๆอ่ะในในละครเรื่องอื่นๆมานะคะ <laughs> นี่ประเด็นต่อมาค่ะ ผ่านนะคะประเด็นเมื่อกี้จบแล้วก็คือไม่ไม่ไปแย่งชิงกู้เฉียนฝานนั่นเองซ่งอินจางค่ะอยู่โดดๆนะคะ